เหี่ยวเบิด
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชมช่องปู่ผ่องย่าพา
เหี่ยว
family นะคะ ดูย่าพาทำอะไรวันนี้ วันพระบ่
พระใหญ่แล้ว
พระน้อยหรือพระใหญ่
พระใหญ่ อ่า ศีล
เฮ็ดขันหมากเบงเหมือนเดิมนะคะ
ศีลเพ่ง
ทุกวันพระนะคะ ได้ดอกพุดมาแต่ใส
เอามาเตือนไม่ไข่
เตรียมตัว
โอ้ยดอกไม้ก็จนว่าเหี่ยวเน็บบ่ได้
มันห้อนคักไง
อืม
เตรียมตัวไปวัด
ดอกไม้ก็ได้ โอ้ยแรงว่าแห้งครับ เมื่อวานยังเป็นตะโยดลงว่าห้องเป็นจุ่ม
เมื่อวานไปตึกป่าปะติ
มันล็อกปอกแปกเออ
เดี๋ยวปลาสี่กิโลด้วยค่ะเมื่อวานนี้ยาพา
เออ ลงป่าเนาะป่ามีไข่เขาเจ้าค่าลง
จักบาทค่าลง ค่าลงหนองจักบาท
หนึ่งบาทหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยบาท คุ้มอยู่บ่
คุ้มอยู่
สี่โลเนาะ
เป็นสี่กิโล
ได้ปลาอันนี้บ่ได้ปลาคอปลาหยังบ่
บ่มีแต่ขาว
แต่ปลาขาว
ดำ
ตากแดดไว้แล้วเรียบร้อย
ปลามอง น้ำไม่มี
มักพริกคือเอามาตั้งไว้จังซั่น
เอาจะไปให้แม่แดงอยู่
เอาคือว่าไปแล้วเมื่อกี้ยังไม่ได้ไป
บ่ไปให้แม่แดงไปที่
ได้จักหน่วยแล้วสารติบเขา
ไม่ได้สิบแล้ว
ไม่ค่า
เอาไม่ค่า
ไม่ค่าได้จักหน่วยแล้วไม่ค่า
ไปหา
หาหน่วย
โอ้ยเห็ดหยังเอาออกมันสิแห้งเด้
อืม
มันสิกรอบ
เอาใส่ไว้บ่
เอาใส่ถุงไว้
ใส่ถุงไว้
เดี๋ยวมันเลี้ยวมันสารมันแล้ว เห็ดหยัง พัน อื
ฮ้อนเด้บัดนี้กินบักทุเรียนเข้าไปยังฮ้อนบัดเนี่ย
ม
จงไว้ให้กินกับข้าวอยู่
อีนาง หอยอันมัดมาแล้วบ่
ไปใส่
ไปเมืองวะ
อืม
ป้าเราอยู่คนเดียวนี่ เอามาสวดขันกันว่า
เป็นหยังเรานอนเด็ดไม่ใหญ่
มันพาหลวงไปเล่นน้ำมันคลองน้ำ
เขาจะปล่อยน้ำลงมาให้เด่นเขาเห็นนี่ขี่รถมาน่ะ
เออ
ปล่อยน้ำลงมาน้ำคลองอันชลประทาน มันร้อนนะคะ
เอออันนี้ก็เหี่ยว
ใส่สมาธิขนาดยาพา
ไป บูชา โอ้ยอันนี้ก็มันเหี่ยว ตองก็ก็ปรับเห็ดปรับก็เหี่ยวมันห่อน
ฮันเดมาแล้วสอง ไปน้อง
โอ้ยมาให้ถามข่าวเนี่ยเป็นยังไง
มานี่อยู่มานี่อยู่มาอีเบถามอยู่ จินนี่มาให้อีเบียถามอยู่ไปใส่มา
หาข้าวมากินพร้อมที่นี่
เดี๋ยวสิไป ซอยก่อน
เป็นยังไง
ไปหอดใส่พักกันไปหอดใส่
เป็นยังไง
ก็อยู่ในห้องไอซียูล่ะ
เอาอยู่ใส่เหรออยู่ว่านอน ไม่ได้ไปหาเพิ่นบ่ซั่น
ไปมื้อแลงสิไปมื้อแลง
เออ มาแม่สูบ่กินบ่
มาเด้อค่ะกินข้าวกับย่าพาเด้อข้าวเที่ยงบ่ายสาม
อืม มาเด้อ เอฟ ซี ต้มงัวน้อย
แจ่วขมๆนี่เด้อค่ะ
กับแจ่วขม อืม
แอดกินกับอันนี้แล้วแอดแหม่มกินกับปูพองแล้วย่าพากินน้ำหลัง ทุเรียนเด้อ
ทอดก็ฮ้อน
ใครหิวหิวยามใดก็กินยามนั้น กินข้าวไม่พร้อมกัน
อืม อืมแซ่บได้พี่น้องก็
แซ่บแล้วใส่ใบบักขามอ่อนเนาะ ต้มเนื้องัวน้อย
ดีก็ดีแท้
เขาเจ้าก็เอาให้สองถุงข่อยใส่ถุงนึงบีนใส่แจ่ว
มื้อนั้นอีเวทเอาไปให้พ่อย่อยมักมักอันแอปเปิ้ล
ทุเรียนต่อ กินข้าวกับทุเรียนบะเนี่ย แซ่บบ่
แซ่บ
กินหลายๆมันห่อนในเอาซับนี่ก่อน
อืม
อากาศร้อนมาก กินเยอะไม่ดีเนาะทุเรียนเนาะ
มันพอดีกินแล้วลำนี้เออ
เออ นี่แหละย่าพากินกับข้าว กัดเลย ตำแจ่วขมใส่บานี่เข้ากันอยู่บ่กับบักทุเรียน
อืม มันคนละอย่างเนาะทางว่า
บ่ บ่ได้บ่ นึกว่าสิเข้ากัน
ไม่ใช่เจ้าของบ่แม่นน่ะ เมื่อวานที่เราก็กวนไปวัดดู
แซ่บบ่ เริ่มจะแก่แล้วเนาะ
บ่กิน อืม
โอ้ยเรากินข้าวจนเบิดติ๊บสิได้ไปมาเพิ่มได้นี่เนาะ
อืม
เดี๋ยวอันมื้อแลงสิบ่มีข้าวกิน
ทิปเป็นต้มมาตวัดนายยังไรค่ะ
มีอยู่ ข่อยก็มาหลายเติบอยู่ คนน่ะเบิ่งยาพาเรากินเป็นตาแซ่บค่ะค่ะ เอฟ ซี มาเด้อค่ะเด้อกินข้าวกับทุเรียนกับยาพา
แซ่บพี่น้องเอ้ยมันก็เรียนก็ได้มันสุก เขาทุนง่าย
มันฮ้อนจนเขาเจือยเนาะ กินเลยกินเลยกินให้มันอิ่ม
โอ้ยก็กินแล้วเนาะยังแซ่บอยู่แจ่ว แจ่วขม
แจ่วขม
อืมเขาเหนียวอีก แจ่วกับแจ่วขมบาดนี้ อืม
มักพริกอันนี้ก็เผ็ดได้ใจขนาดเด้ ไปซื้อมาถุงละซาว พริกแห้งมาคั่วเองนะคะ คั่วตำไว้
มีตรงไว้ให้กินกับข้าวอยู่อันก็ครึ่ง
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องปูผ่องย่าพา family ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
มันนอนที่นอน เจ็ด